ทำไมบางคนดูดีแต่ใจคด บางคนดูธรรมดาแต่จิตใจงาม ทำไมเราถึงดูคนไม่ออกสักที หลายคนคงเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ ไม่ว่าจะสนิทกันมากแค่ไหน สุดท้ายก็ต้องผิดหวัง เพราะความไม่จริงใจ แต่ปัญหานี้จะหมดไป ด้วยเคล็ดลับจากคำสอนพุทธศาสนา ที่สอนให้เราดูคนแค่สองจุดนี้เท่านั้น รับรองว่าคุณจะมองคนได้ทะลุปรุโปร่ง หลักฐานมากมายในพระไตรปิฎก รวมถึงเรื่องเล่ามากมายในพุทธศาสนา ต่างยืนยันว่าวิธีนี้ใช้ได้จริง และนี่คือสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ การดูคนให้ขาดเป็นเรื่องสำคัญ เพราะมันจะช่วยให้เราเลือกคบคนได้ถูก ไม่ต้องเสียเวลา เสียใจ หรือเสียความรู้สึกกับคนที่ไม่จริงใจอีกต่อไป ลองคิดดูสิว่า ถ้าเรารู้ว่าใครจริงใจใครไม่จริงใจ เราจะวางตัวกับคนนั้นได้ถูกต้องแค่ไหน เราจะไม่ต้องเสียเวลาไปกับคนที่ไม่เห็นค่าเรา และเราจะได้ใช้เวลาที่มีค่ากับคนที่รักเราอย่างจริงใจ มาเริ่มกันเลยดีกว่า สองสิ่งที่บอกนิสัยที่แท้จริงของคนคืออะไร หนึ่งคือการกระทำของเขาเมื่อมีอำนาจ สองคือปฏิกิริยาของเขาเมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก พุทธศาสนาสอนว่าอำนาจคือบททดสอบที่แท้จริงของจิตใจ เมื่อคนเรามีอำนาจ มันจะเผยธาตุแท้ของเขาออกมา ไม่ว่าเขาจะปกปิดมันไว้ดีแค่ไหนก็ตาม คนที่ใจดีมีเมตตา เมื่อมีอำนาจก็จะใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับสังคม แต่ถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัว เมื่อมีอำนาจก็จะใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เอาเปรียบผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่น ไม่สนใจความเดือดร้อนของใคร พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า อำนาจไม่ได้ทำให้คนเสื่อมเสีย แต่มันจะเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจ ลองนึกถึงผู้นำที่คุณเคยเห็น หรือคนที่คุณรู้จักที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆ พวกเขาใช้อำนาจของตัวเองไปในทางไหน พวกเขาใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ส่วนรวมหรือไม่ หรือพวกเขาใช้อำนาจเพื่อความสุขส่วนตัว คำตอบเหล่านี้จะบอกคุณได้ว่า คนคนนั้นมีนิสัยใจคออย่างไร ส่วนข้อที่สองคือปฏิกิริยาเมื่อเจอความทุกข์ยาก ไม่มีใครอยากเจอความทุกข์ แต่ความทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความทุกข์ยากเปรียบเหมือนบททดสอบ ที่วัดความแข็งแกร่งของจิตใจ เมื่อเจอปัญหา อุปสรรค หรือความทุกข์ยากต่างๆ คนเราจะแสดงธาตุแท้ออกมา บางคนท้อแท้สิ้นหวังยอมแพ้ บางคนโทษฟ้าโทษดินโทษคนอื่น แต่บางคนกลับเข้มแข็งอดทน และมองหาทางออกจากปัญหา พุทธศาสนาสอนว่า ความทุกข์ยากคือครูที่ดีที่สุด มันจะสอนให้เราเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น คนที่ผ่านความทุกข์ยากมาได้ ย่อมมีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าคนที่ไม่เคยเจอความทุกข์ ลองสังเกตตัวเองและคนรอบข้างดู เวลาเจอปัญหาหรืออุปสรรค พวกเขาแสดงปฏิกิริยาอย่างไร พวกเขายอมแพ้ต่อโชคชะตาหรือไม่ หรือพวกเขาลุกขึ้นสู้และก้าวต่อไป นี่คือสิ่งที่บอกนิสัยที่แท้จริงของคน ดังนั้นถ้าอยากรู้จักใครสักคนจริงๆ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินจากคำพูดหรือหน้าตา แต่ให้ดูที่การกระทำของเขาเมื่อมีอำนาจ และปฏิกิริยาของเขาเมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก สองสิ่งนี้จะเผยธาตุแท้ของคนคนนั้นออกมาอย่างที่ไม่มีวันปิดบังได้ การเรียนรู้ที่จะอ่านคน เป็นทักษะที่สำคัญมากในชีวิต มันจะช่วยให้เรารู้จักเลือกคบคน รู้จักคนที่จริงใจกับเรา และรู้จักคนที่ไม่หวังดีกับเรา เมื่อเรารู้จักคนมากขึ้น เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น เพราะเราจะไม่ต้องเสียเวลาไปกับคนที่ไม่จริงใจ ไม่ต้องเสียความรู้สึกกับคนที่ไม่เห็นค่าเรา เราจะได้ใช้เวลาที่มีค่าไปกับคนที่รักเรา คนที่หวังดีกับเรา และคนที่จริงใจกับเรา การอ่านคนเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ต้องอาศัยการฝึกฝน ยิ่งเรามีประสบการณ์มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งดูคนได้เก่งมากขึ้นเท่านั้น อย่าลืมฝึกฝนการสังเกต และใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์ เพื่อให้เรามองคนได้อย่างทะลุปรุโปร่ง และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมมองตัวเองด้วย เราเองก็ควรเป็นคนที่ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ว่าจะมีอำนาจหรือไม่ และไม่ว่าจะเจอความทุกข์ยากแค่ไหน เราควรปฏิบัติตนให้ดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้อื่น เพราะการเป็นคนดี คือสิ่งที่จะนำพาความสุขมาให้เรา ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า พุทธศาสนาสอนให้เรา มองเห็นคุณค่าของความดี และปฏิบัติตนให้เป็นคนดี เพื่อที่จะได้พบกับความสุขที่แท้จริง สุดท้ายนี้ขอฝากคำคมไว้ให้คิด การดูคนอย่าดูที่คำพูด แต่ให้ดูที่การกระทำ เพราะคำพูดนั้นหลอกลวงได้ง่าย แต่การกระทำนั้นยากที่จะปิดบัง จงใช้สติปัญญาในการพิจารณา แล้วคุณจะมองเห็นความจริง ที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของคนคนนั้น และอย่าลืมว่าการที่เรารู้จักคนอื่น ก็เพื่อที่จะเข้าใจเขา ไม่ใช่เพื่อที่จะตัดสินเขา เพราะทุกคนล้วนมีข้อดีและข้อเสีย ไม่มีใครดีพร้อมไปหมดทุกอย่าง ดังนั้นจงใช้ความรู้ความเข้าใจที่เรามี เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เพื่อที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และเพื่อที่จะสร้างสังคมที่ดีขึ้น พุทธศาสนาสอนให้เรามีเมตตา มีกรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนแบบไหน เพราะทุกคนล้วนเป็นเพื่อนร่วมเกิด ร่วมแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งนั้น จงใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ด้วยความเมตตา และด้วยความรัก แล้วคุณจะพบกับความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการให้และการแบ่งปัน ความสุขที่เกิดจากการเข้าใจและยอมรับ และความสุขที่เกิดจากการมีเมตตาและกรุณา และสุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดไว้ว่า การดูคนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป ถ้าเรารู้จักสังเกตรู้จักใช้สติปัญญา และรู้จักใช้หลักธรรมคำสอนในพุทธศาสนามาเป็นแนวทาง เราก็จะสามารถดูคนได้อย่างทะลุปรุโปร่งมากขึ้น และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้นเช่นกัน จำไว้ว่าการดูคน ไม่ใช่เพื่อที่จะตัดสินใคร แต่เพื่อที่จะเข้าใจเขา และเพื่อที่จะเลือกคบคนได้อย่างถูกต้อง เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเพื่อที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข เพราะชีวิตเรานั้นสั้นนัก จงใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และจงใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพื่อที่จะทำให้เรามองคนได้ขาดมากขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต มีดวงตาเห็นธรรม และมีความสุขกายสบายใจ ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรม มีสติและปัญญาก้าวผ่านทุกอุปสรรคในชีวิต และพบแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งดังที่ตั้งใจไว้ทุกประการ คำถามชวนคิด คุณเคยใช้สองวิธีนี้ดูคนอื่นๆหรือไม่ แล้วได้ผลอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ